โอ้ยฝากไว้เด้อไอ้ใหญ่อ่ะไอ้ย้อนมาเฮาเนาะใหญ่
โอ้มาไทยนี่เอ้ยนี่โอ้ยปรับอย่างดีแล้วนี่
เอามาแม่ ไปถ่ายวิดีโอเด้อ
เออ
บ่ได้ไปอันนี้
โอเค
โอ้เขาจับตรงนี้เลยปะ
ถ่ายวิดีโอบ่ได้ถ่ายอันนั้น
เดี๋ยวเด้อไปเบิ่งมุมให้
คิว อย่าไปจับนะ
ไปออกไปคนละมุม
กูเลยเงียบใหญ่กู
แกจะไปยืนอยู่หันไป
คนละมุมพูดไปไกลๆมันต้องเห็น
พาหลายๆ
ถ่ายหลายๆอยู่แต่บ่เอาโตดอก บ่มีเน็ต
ยืนนี่อยู่องนั้น องนี้นะ
ผู้ใดนั่นนี่โทรมา ตุ่มบ่ตุ่มอะไร ตุ้มใด ตุ่มหรือตุ่ม
เอาถ้าเอาเอาไทยไหม
เบิ่งเด้อนี่
ไอ้ย้อนจะถ่ายวิดีโอบ่ใหญ่
แม่น
ตุ่มบ่
ไปยังไส
ฮะ
คิวอย่าเล่นลูก
ไปยัง
ถามเบิ่งซื่อๆ
ไปถ่ายวิดีโอ
เห็นมันอยู่หัน
เอ้าไปแว่นผู้ใด
เปิดลูกศร กลางๆ
มันไม่ติดไฟพอถึงลูกเดียว
อืม
โทรศัพท์อันนี้ของเจ้าของนี่อย่าไปเอาอย่าไปเอาอย่าไปจับไม่เอาไม่
อย่าไปเอาลูกไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ของพวกเรา ใส่ของกางเกงเจ้าของได้เบิ่งให้มา
ไอ้ย้อนจะถ่ายวิดีโอบ่
แมน
โอ้ก็ดีแต่ว่าใหญ่
ถ่ายวิดีโอตัว
มามาใหญ่มา
เห็นเขาพอดี
บ่ มาเฮา
เอาผมขึ้น มาเกี่ยวผมขึ้นสิ อีนึงจะได้ตัดขาออก
ว่ามึงใส่เอฟเฟกต์มาบอกมัน
อีนึงสิได้ตัดขาออก
อีนึงสิได้ตัดขาออก้
โอ ยใหญ่วิดีโอเฮามาโอ้ยพระแม่เพิ่นก็มางามกระดอกกระเดี่ยแท้เนาะไอ้ย้วนเนาะโอ้ย โอ้ยหนูหัวก็เห็นเด้นี่
เอาหมวกออกเนี่ย เออพับๆขึ้นก็ได้เออวันสละจะเห็น
ก็ภาพก็ได้ใหญ่
นี่แต่ไปเบิ่งกดเบิ่งชาแนลเลยเด้อ
เออข่อยสิไปเบิ่ง channel ก็ติดตามเจ้าอยู่เด้ละเอี้ยเอี้ยคันกดแชร์ล่ะเป็นจังไดกดถูกใจได้บ่กดหัวใจได้บ่กดให้เจ้าน่ะ
เออ กดอันใดมันก็กดแค่อันนิ้วโป้ขึ้นตัว
โอเค
กดแทบนิ้วโป้ขึ้นซะ
จ้า
คิวทำใช่ คิวอีกบาทหนึงแบบที่หนึ่ง
ปล่อยของมึงฟิวเตอร์แดง มึงเอาไปอีกแกม
โอ้นั่นได้เงินเฮาก็ปล่อยลงหันก็ได้นั่น
หนูก็มาดูเดินดูเดินอะไรแล้วหนู
เย้ปล่อยแล้ว
นั่นได้ปล่อยลงได้น่ะ
เออ
ไปขุดเล่นทำไม พี่น้ำวะ
เฮ็ดหยังล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คิวไปอีกแล้ว บ่มีแล้ว
อีหยังล่ะ
มันดังนะมันบอก นั่นนะนั่น
อีหยังไฟไหม้บ่
มันมาจุดไฟตัวนี้คน
ไอ้คิวอย่าไปดื้ออย่างนั้นสิลูกไม่งั้นยายไม่ให้มาอีกนะ จะทำสุ่มสี่สุ่มห้าสิ
ถ้าไม่มีผู้ใหญ่เลยเนี่ย
อืมถ้าไม่มีผู้ใหญ่แล้วทำไงล่ะ
เบิ่งเอาเด็กน้อยมันก็ธรรมดามันรู้เรื่อง
มุมไหนเลย
ท้ายไปใส่คนลายเดี๋ยวได้ลายเนาะ
มาเรียกมานี่เรียกนี่มุมแม่นี่
ไปไทยหมองเงินน้ำแน่
มาแม่มา แกจะมีตรงกลาง
ไปไทยหมองไม้น้ำแน่
โอ้กลาง
มึง โอ้โหกลางเลย
เข้าใจว่าเจ๊แก่อยู่ตรงกลาง
เออนั่นละ
แอมมานี่
เขาข้างขวา
กูใส่กูใส่แว่นตาจังสีงาม
ยืนเข้าข้างฟ้า
แม่นอยู่หลายมึง
อันนี้เร็ว
แต่ว่ามีตาใหญ่
ที่นั่นเทตัดขาบน <laughs> ไปอยู่กับเขาผู้ใด ยายหลายยายเลยผู้ใด
เอางี้แก้ม
ถ้าอยากส่องกล้องนั่น
นิชาล่ะ
ไหนดูมันงามบ่
ไปกับพี่ท็อปเหรอ พี่ท็อป
บ่ได้
พี่ท็อป พี่ท็อป
นี่งามมาให้มัน
ไปยั่วดอก
น้องคิวออกไปนู่น
นี่ไหมล่ะ
จ้าพี่ตุ่ม
เห็นน้องคิวป่ะ
ส่งให้แม่ในเด้อ
จ้า แมนค่ะ
ปรับแสงขึ้นหน่อยจังหน่อยมันเหมือนได้อะไร
ฮะ
นั่งลงเอาแม่ถ่ายรูปน่ะ
เดี๋ยว
เอา ยังสวย
เออ
เจมือ
พี่โบ
เออเหลียงงาม
ยับไปอีกนิดนึง
ยายใส่ยับหนี้
ติดสิ้น
โอ้ยเนาะจะเป็นยากแต่น้ำกูเนาะ
สอง
ติด character เขา
ยายเข้านี่บ่
สอง บ่งหันดาบ
เอาหลายๆรูปมันจะได้เลือกเอา
พี่บอลไปตัดเอานิดนึง
โอ้ยแกมาถ่ายไหมกับถ่ายคือบอกกล่องของมึงสิ
<laughs> เอาหลายๆท่าบัดนี้มันจังค่อยได้เลือกเอา
โอ้มือเลี้ยงมือเลี้ยงจะสั่นเออมือเลี้ยง
เดี๋ยวให้แม่นะ
บ้านบ่
แม่โบโบเดี๋ยวเอาให้เกิดด้วย
หายเลย
หนึ่งสองสาม
บ่มี มื้อนี้แบบมาเกี่ยวเตียง
หนึ่งสองสาม
ค่ะอย่าออกไป
เอ้า
เอา